มาแล้วครับมาแล้วครับกล่าวคำสวัสดี FC ลุงหนวดอีกเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับซีซั่น 44 กับการขึ้น Master ของลุงหนวดนะครับ วันละไม่ถึง1ชั่วโมงก็ขึ้น Master ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกคนครับในการไต่ rank เก็บแต้มนะครับ ส่วนลุงหนวดไม่ได้แข่งกับใครครับ เพราะว่าเรามีเวลาในการเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าเต็มที่สำหรับลุงครับ ส่วน EP นี้ก็มี FC ถามว่าลุงครับ การเล่น Booyah เนี่ย มันจะเล่นยังไงให้ได้ที่หนึ่งหลายๆเกม มันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ จัดตามนี้แล้วกัน ส่วนตัวนะ เอาแบบส่วนตัวเลยครับ กรณีที่เราสุ่มทีม อ่ะ จัดแบบเกมนี้แล้วกัน เกมนี้ลุงหนวดมาคนเดียวนะครับ แล้วก็สุ่มทีมอีก3ก็คือแบบไม่รู้จักกันเลยครับ สิ่งที่เราต้องมีอันแรกเลยคือความมั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็รู้เชิงว่าเพื่อนเล่นประมาณไหนครับ เราจะได้เล่นแนวทางการแก้เกมที่ถูกนะ ถ้าเพื่อนรู้ เราก็อาจจะต้องเดินกับเพื่อนทั้ง4คนเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองดาวบ่อย ถ้าดาวบ่อยบางคนอาจจะเปิดไมค์อาจจะโวยวายมาหาเราได้นะครับ อันนี้กรณีที่สุ่มทีมนะ ถ้าเพื่อนไม่ตึงด้วยยิ่งหนักเลยครับ อาจจะต้องเล่น safe นิดนึงอาจจะต้องเล่นแบบขอบวงนะครับ แต่ถ้ามากับตี้ประจำเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ก็คือโอกาส Booyah ค่อนข้างจะสูงนะ แต่อันนี้ลุงหนวดยกตัวอย่างว่าหนึ่งไม่ใช่ตี้ประจำ เราต้องเดินเกมแบบ safe นะครับ
ที่นี่มีสลิง
แล้วก็ยิ่งเราเล่นไม่ตึง จะต้องหาเหลี่ยมหาเชิง หาจังหวะหามุมในการเล่นในการยิงศัตรูอย่าไปยืนแลกกับศัตรูนะครับ เพราะว่าการยืนแลกกับศัตรูเนี่ย เรายิงไม่คมนะครับ โอกาสที่เราก็เปิดมาแล้วเราดาวเนี่ยมีค่อนข้างสูง 3อย่าลงที่เดือดๆครับ แต่ลุงหนวด ทำไม่ได้ครับ เพราะว่าลุงหนวดสายบูครับ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ลุงหนวดยอมงัดต้นเกม อันนี้คือผิดกฎนะ ผิดกฎและอาจจะทำให้เราไม่ได้ Booyah แต่ลุงก็อยากจะเช็คความมั่นใจว่า การที่เราสุ่มทีมเล่น ต้นเกมเพื่อนจะไหวไหมแค่นั้นเอง ถ้าเพื่อนไหวคราวนี้เราบู๊ได้เต็มร้อยเลยครับ
ได้ปืนแล้ว
จัดไปครับตอนนี้แบบเดือดๆแล้วนะคะเนี่ยลงแบบว่าตึงๆตีชนตีครับตอนนี้ ขอฟาร์มนิดหน่อยก่อนแล้วกัน ถ้าเพื่อนเรา down สองจะต้องรีบหนีทันทีนะครับ อย่ายืนยื้อเวลา แต่ถ้าเขา down หนึ่งจะต้องค่อยๆต้อนศัตรูครับเอาสวยเพื่อน อย่างนี้ครับสถานการณ์อย่าง50-50ลุงยังไม่เห็นศัตรูด้วยประเด็น ฟับเห็นว่าแวบอะไรก็แวบ เปิดลุงอะครับ แบบนี้ครับ ลุงอาจจะเสียเปรียบครับ ยอมถอยมาดักใหม่ดีกว่าครับ เพราะลุงยังไม่เห็นศัตรูครับอาปั๊บแบบนี้ครับ เห็นตัวง่ายๆแบบนี้ก็ เราก็ได้มาหนึ่งคิวนะครับ รีบซ้ำครับอย่าปล่อยครับ ถ้าปล่อยไว้เนี่ย เกิดเพื่อนเข้ามาชุบกัน หรือเขามาโถมเราอีกสามตัวเราอาจจะโดนเขาเก็บได้ครับ ยังมีอีกครับ ตอนนี้ทีมเราเต็มนะได้สี่คนดูด้านล่างครับ เท่ากับว่าศัตรูน่าจะเหลือแค่สามนะครับ แต่ประเด็นคือ ทำเลเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับ บนฟ้าเพื่อนบนฟ้า
ไปที่คลังแสง
เขาชุบกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเท่ากับว่าตี้ชงตี้อีกเหมือนเดิมครับ เหมือนจะลงใหม่ครับ เพื่อนเราโดนเล่นครับ ลุงเอาโอ้โหลุงโดนกันตอนนี้ครับ ลุงเจอชาร์จนะครับ Charger แบบนี้ต้อง ครับแล้วเป็นงานนะครับ เจอตี้เป็นงานอะไรเล่นยากนิดนึงครับ เจอรอบวันนี้ให้วงให้วอร์หมดดีครับ จบเลย เนี่ยครับ แบบนี้ครับ เจอตี้เป็นงานอีก แล้วดูเพื่อนครับจังหวะนี้เพื่อน อย่างที่ลุงเคยเกริ่นไว้ครับ ถ้าเราเหลือสองจะต้องหนีครับ อันนี้คือเพื่อนยอมถอยนะครับ เพื่อที่จะ save แต้มครับ ถ้าอยู่ต่อโอกาสที่จะโดน ตี้นั้นหรือโอกาสที่เราจะลบมี100%แน่นอนครับ ตอนนี้ความหวังก็อยู่ที่เพื่อน อยู่สองคนยังมีโอกาส50-50ครับยังไงเพื่อนก็คงชุบเราสองคนนะครับ องค์ประกอบหลักๆก็หนึ่งทีม skill play ของเรา การอ่านเกม อยากได้แต้มอย่าไปสายบู๊มากครับ และพยายามเดินถ้าเกมตึงมากๆ เดินขอบวงเข้าไปครับ แค่นี้เองครับ ท้ายสุดและสุดท้าย ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ทีมไม่ต้องเก่งครับ แต่ว่าชุบกันเก่ง
ปลดล็อกทักษะแล้ว
ชุบกันเก่ง ช่วยกันดีครับ แค่นี้ครับ Booyha แน่นอนครับ ไปครับ let's go ครับ ลุยกันต่อครับ ต้นเกมได้มา1 kill แล้วเกมก็ถามว่าตึงไหม ฝั่งตรงข้ามมาตึงครับ โอ้โห แล้วมีตัวอีก ตรงข้ามเราเนี่ยคือตึงครับ แต่ว่าอยู่ไหนเนาะแต่ว่าอยู่ไหนเนาะ ทำได้แค่โค้บนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเจาะไอวอลเพื่อนอีก เพื่อนดาวครับ ไม่กี่เม็ดแค่นั้นนะครับ
Double kill.
ไม่ต้องฟาร์มครับ ตอนนี้ลุงก็เปลี่ยนการเดินเลยครับตอนนี้ เพราะว่าต้นเกมมารู้แล้ว ว่าเพื่อนชุบเราได้ชัวร์ครับ แต่ว่าฝีมือของเราอาจจะสู้ตีอื่นไม่ได้นะครับ เราจำเป็นต้องเล่น safe นิดหนึ่งเดินขอบวง
หน้ากากราชันแล้ว
ค่อยๆเดินช้าๆไปครับ และนี่ครับ เติมมานิดหนึ่งครับ เพิ่มเกราะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ บางคนอาจจะเห็นว่ามงกุฎไม่สำคัญนะครับ ถ้าได้3นี่ก็
ไปตรงนั้น
ถือว่าได้ EP HP เพิ่มมาอีกนิดนึงนะ จาก 200 อาจจะ 200 กว่าเลยครับ ทำไรจ้าทำไรจ้าเจาะเลยครับ เจาะเลยครับ จังหวะแบบนี้ต้องรีบเจาะครับ รีบเก็บงานครับ ซ้ำครับเดี๋ยวเพื่อนไม่เกิด
Triple kill.
ศัตรูอาจจะไม่คิดนะครับว่าขอบวงยังมีคนนะครับ ปกติลุงก็ไม่ค่อยเล่นขอบวงเท่าไหร่นะ นอกจากว่าลุงหนวดสุ่มทีม อันนี้คือเราเจอผู้เล่นที่ค่อนข้างตึง
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ทำให้ลุงต้องปรับเปลี่ยนในการเดินเกมนะ เดินขอบนิดนึง เดินช้านิดนึง ไปเดี๋ยวดาวบ่อยเดี๋ยวเพื่อนจะบ่นเอาครับ บางเกมนี่ FC เห็นลุงดาวถึง6-7ครั้งนะ มีนะครับ แบบนี้ลุงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โหนสลิงก็ได้เสียว ลงน้ำก็ได้เสียวอีกครับ แต่เราเดินขอบขอบนี่โอกาสที่จะมีคนดักค่อนข้างน้อยครับ แล้วคนเหลือน้อยครับ 20 กว่าตัวเอง 20 นิดๆครับ ไปครับ ลุยกันต่อ EP นี้อาจจะ เห็นลุงหนวดไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่นะ คิวอาจจะไม่เยอะครับ เอาตั้งเป้าไว้สัก5คิวก็เหลือเฟือนะครับ ไปครับ ข้ามมาแล้ว ตอนนี้ได้แค่3คิวเองครับ เพื่อเราดาวอีกแล้ว แสดงว่าขอบวงตรงที่ลุงมาเลยยังมีคนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชุบทีมก่อนครับ อย่าไปห่วงครับเหรียญอย่าไปห่วง ชุบได้ชุบครับ ดีกว่าเรามีคนน้อยครับ กำลังคนน้อยนี่ เสียเปรียบครับ เพื่อนจะลงเพื่อนจะรัดเราก็ปล่อยครับ ปล่อยให้เพื่อนรัดครับ เป้าหมายเราคืออย่างเดียวครับ คือการเอาตัวรอด แล้วก็ได้ที่หนึ่งแค่นั้นเองครับ นี่ขนาดว่าทีมเราไม่มีใครเปิดไมค์เลยครับ ก็ยังเดินเกมแบบชิวๆได้นะครับเกมนี้ น้องคนนั้นยังอยู่ขอบวงอยู่นะ เบอร์3ยังอยู่ เหมือนดักคนครับเบอร์3ไอวอใครครับเนี่ยไอวอใครครับ ไม่มี เบอร์3ยังดักคนอยู่ แต่ไม่บอกมีคนหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูครับ เนี่ยครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือการที่เราสุ่มทีมแล้วทีมไม่ได้เปิดไมค์สื่อสารนะครับ อาจจะต้องเดาทางกันนิดหนึ่งอ่านเกมไม่ขาดนิดนึงครับ ขึ้นแล้ว แสดงว่ามี หลุมไปช่วยเพื่อนนะครับ ช่วยนะครับ ไม่ใช่ลัดนะครับ ถ้าหลุมลัดก็ไม่ว่ากันนะครับ ไอ้วอนี้หรือเปล่าเจาะด่วน เอ้ามีตัวครับตัวนี้ครับ เจาะรัวๆเลยครับ อย่างที่ลุงบอกครับลุงไม่ได้ลัดนะครับ
Quadra kill.
แต่ว่าเรามาเป็นทีมครับเราช่วยกันครับ CQ ล้อมแหลมครับ10ตัวสุดท้ายไม่รวมตีลุงนะ เห็นไหมครับเกมเนี้ย ลุงหนวด เหยียบขอบ เกือบจะขอบวงเลยครับ นอกหมอกนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่อยู่ห่างจากขอบวงนะครับ เพราะว่าลุงหนวดเนี่ย skill ลุงไม่ได้ทนหมอกขนาดนั้น แต่ลุงหนวดจะไม่เดินไปกลางวงนะครับ ช็อตนี้วงอยู่ด้านบนนะครับโอ้เพื่อนเราชุบไม่ได้แล้ว ลุงจะไม่เลือกเล่นที่ตำแหน่งกลางวงนะครับ เพราะว่าไปยังไงก็โดนครับ โอเคเพื่อนยังชุบไม่ได้ เนินเขานี้มันค่อนข้างโล่งครับ เล่นยากนิดนึง ต้องหาศัตรูให้เจอครับ ลุงเจอต่อละ อยู่บนเขากับเพื่อนครับ มุมนี้เล่นยากนะครับ จังหวะที่เขากำลังเล็งเพื่อนเราเนี่ย ลุงอาจจะต้องหนีไปทางซ้ายครับ เพื่อไปอยู่ให้ใกล้ชิดขอบวงที่สุด ไอวอล9ลูกนะครับก็ยังพอดันได้อยู่ ชิวๆครับ สวยเพื่อนเราโดนเก็บตลอดนะครับ เจอตี้ตึงตี้เป็นงานนะครับ ชุบกันมาเรื่อยๆนะครับโหเพื่อนเราล่วงไป2ลุงต้องขออยู่แบบขอบวงจริงครับ 13 ตัว 13 ตัวครับ มาทำไมครับตัวเดียวเนี่ย แหลมอยู่ตัวเดียวเองครับ ทำมาหลายตัวลุงยิงดาวลุงก็ไม่เข้าชาร์จนะครับ มาตัวเดียวอย่างนี้ต้องรีบรีบเข้าไปก่อน คงตัวเดียวอ้าวไม่ใช่ตัวเดียวครับ อัดเข้าไปอัดไปก่อนครับ มีอะไรก็ต้องอัดครับ
Dominating.
ที่เหลืออยู่ที่ skill play นะตอนนี้ จะเอตัวเอง ดาวไปสองนะครับ
Unstoppable.
ดีตัวชาร์จลูกอีก อย่าอยู่ที่เดิมนะครับ ทำเลลุงได้อยู่ตอนนี้ ลุงสามารถเล่นด้านหลัง หลังบ้านได้หลังกำแพงได้นะครับ ไม่ต้องเปลืองให้วอด้วย มีตัวชาร์จลุงเอาอ้าวแล้วลุงเหลือคนเดียว 3-1วะ อ่ะหมูหนูแหลมมาทำไมครับ หนูแหลมมาทำไมครับ
Rampage.
มีตัวไอ้วอขาวนะครับ ลุงไม่ไปซ้ายนะครับ เดี๋ยวลุงอ้อมขวาครับ ใช้เนินเขา ใช้เนินเขาในการเดิน ให้ศัตรูรู้ว่าเราอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเข้าตี้เดียวกันเราก็ลำบากครับภาวนาให้เป็นคนละตี้กัน ถ้าคนละตี้อ่ะ โอ้ย ลุงว่าคนละตี้ครับแบบนี้ก็แจ๋วเลยครับ ต้องเก็บทีละตัวครับ อยู่ด้านล่างตัวหนึ่งมีแบบนี้อ้าว จะเอตัวเอง จะเอตัวเองอยู่นี่ครับ ไม่รอดครับ หมดไปอีกหนึ่งตี้ เอา เอา 1-1 Booyha เฉยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับการเดินเกมสำหรับ EP นี้ อย่างที่ลุงหนวดบอกครับ skill play การเดินเกมทีม การสื่อสาร ทุกอย่างมันองค์ประกอบพวกนี้ครับ มันทำให้เรา Booyah ได้นะครับ อย่าบู๊มากครับ เข้าใจอยู่ว่าสายบู๊แต่ถ้าบู๊เยอะเกินไปโอกาสที่เราจะ Booyah มันก็ค่อนข้างจะ 50-50 แล้วกัน ก็เดินเกมให้ FC ได้ดูได้รับชมครับสำหรับ EP นี้อาจจะ kill ไม่เยอะครับ เพราะว่าเราเดินขอบวง และอย่างหนึ่งเราไม่ใช่มากับตี้ประจำนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ลองดูแล้วกันครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ skill ตัวละครนะครับ อันนี้คือ skill play กับการเดินเกมของเราเป็นหลักเลย เอามาให้ FC ได้ชมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ